ท่านผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่บ้านบ้านของหน้าครับ
ระวัง
ครับ นายวัดเป็นวัดแล้วนายวัดวัดน้อยครับ
เจ้าว่า
พอ
มีภารกิจอะไรว่า
ไม่เป็นไรครับก็ครับท่านอยู่ใกล้ๆวัดเจดีย์ ผมคุ้นหน้า พ่อมากเลยครับผมอยู่ม.ประสิทธิ์เก่า ครับครับผม
มีเนี่ยมัน
ตรงนี้คือ
น่าจะซ้ำรอยเดิมไหมท่าน
โบสถ์
ถ้าโบสถ์
เก่า
โบสถ์
ท่าน
สมัยโบราณนี่มีคานไหม คานดินคาน
เขาก็เป็น
ไม่น่าจะมีนะสมัยโบราณ
นี่เห็นเยอะกว่า
เจ้า
คนหน้า
นครน่าน
องค์กร
ไปกับท่านเจ้าคุณที่
กับหลวงพ่อเขาไหม
ครับ ดีเลยมารับหน้าที่แล้วก็ได้ไป ร่วมกฐินหลวงที่
วัดพระธาตุ
กฐิน